สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เคลียร์มาไล่ มาไล่แล้วนี้ ต้มมาม่ากิน มื้อเที่ยงมื้อเที่ยง ต้มมาม่าใส่ คะน้าเม็กซิโก นี่ น่ากินไหม อืมอร่อย ต้มยำกุ้ง มาม่าต้มยำกุ้ง อ๋อเมื่อกี้นี้ไปเก็บสตอมานี่ เม็ดเบ้อเร่อเลยดูสิ เม็ดใหญ่มาก มันยังไม่แก่จัดเลย เดี๋ยวให้มันแก่จัดๆก่อน อันนี้ลองเก็บมา ลองสอยลงมาแล้วอันนี้มันยังไม่ค่อยแก่ ใหญ่ แต่พรุ่งนี้แก่ กระรอกมันแทะที่ไม่รู้ว่าแก่เพราะว่ากระรอกมันแทะ นี่ไง เดี๋ยวว่าเอ๊ะ ดูดิ กระรอกแทะ พวงใหญ่มากเลยมีพวงนี้มีเท่าไหร่อ่ะเนี่ยพวงเดียวเนี่ย พวงเดียวอ่ะ ยี่สิบสองฝัก ดูดิ เม็ดใหญ่มาก ดูสิ นี่ไง สตอบ้านเคลียร์ อันนี้ยังแก่ไม่เยอะเดี๋ยวถ้าแก่เยอะๆน่าจะอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง เยอะเลย ร้อน กินมาม่า ต้มมาม่าสองห่อ มาค่ะเพื่อนๆมากินมาม่ากัน กินข้าวเบื่อแล้วกินมาม่ามั่ง อืม ร้อน คะน้าเม็กซิโกใส่ลงทั้งทั้งยอดเลย กินดูดิยังกรอบอ่ะ อืมกรอบ หวาน ใช้มือ กินอิ่มแล้ว เคลียร์จะให้ดูบ้านเคลียร์ บ้านในไร่เคลียร์ เนี่ย ไง มีห้องนอนสองห้อง ไว้นอนพักผ่อน <laughs> มีห้องนอนอยู่สองห้อง ไว้นอนพักผ่อนเวลามาไล่ ร้อน ร้อนมาก เอ้ย สตอพวงใหญ่ ปลูกหม่อนไว้ข้างๆบ้าน เนี่ยค่ะ วันนั้นที่เก็บลูกไป เออ เก็บลูกไปใส่ฟิตไว้ยังไม่ได้ทำแยมเลย แต่ง แต่งแล้วมันก็จะออกยอดใหม่ ออกดอกแล้วนี่ไง ต้องแต่ง นู่นยาวไปนู่นเลย ยาวไปนู่น ตะไคร้ตะไคร้งามงามดูสิ แล้วก็เออสะเดาอินเดียอยู่ตรงนู้น สะเดาอินเดียก็แต่งแต่งแล้วมันออกยอดใหม่แล้ว งามเกิน ฟักทองงามงามเลยสิ ยอดฟักทองที่เอาเด็ดเอาไป เด็ดเอาไปต้มจืด ยอดใหญ่มากเลย เคลียร์ปลูกไป นู่นมะม่วงเคลียร์ก็ปลูกเอาไว้ ไว้รอบๆบ้าน บ้านในไร่ ในไร่ในไร่ นู่น <laughs> ให้ดูบ้านในไร่ นี่ไงลิ้นมังกรเคลียร์ เคลียร์ชอบ ลิ้นมังกร ปลูกไว้เป็นแถวเลยนี่ เป็นแถวเลย มีทั้งใบลายใบเหลือง เออ เนี่ยใบลายๆแบบนี้ก็สวย เนี่ยสวยนะเนี่ย ใบลายแบบเนี้ย ไอ้เขาตุดหมูตุดหมาชอบไปพัน ดูสิสวย อันนี้เคียตั้งไว้บนนี้เลย ตั้งไว้บน ตอไม้ ตอไม้ ตั้งลงไปในตอไม้พอดี ใบเหลืองก็สวย แล้วก็มะขาม มะขามหยอดไว้ นี่น่าจะสามปีแล้ว สามสี่ปีแล้วมั้งเนี่ย เนี่ยพอแต่งยอด พอแต่งยอดแล้ว มันจะออกมาอ่อนๆเลยเนี่ย เดี๋ยวจะเคลียร์จะเก็บไปต้มปลา ต้มไก่ หยอดไว้เป็นรั้ว หยอดรอบเลย หยอดไว้เป็นรั้ว โอ้ย นี่บ้านในไร่เคลียร์ นี่หลังบ้าน อ่างปลา อ่างปลาเก่า เคลียร์ทำเองอะเนี่ย เนี่ย เคลียร์ทำเอง ก่อเอง ก่อเองแล้วก็ โบกปูนเองทุกอย่างเลยทำทุกอย่างเลย ไม่มีใครทำเคลียร์ทำคนเดียวเลยเนี่ย เลี้ยงปลาเมื่อก่อนเลี้ยงปลาแรดปลาดุกรัสเซีย พอโตแล้วก็ขายมันไปอ่ะ ลูกสาวเขาร้องไห้ สงสาร โอ้ย ก็เลยไม่เลี้ยงเลย เนี่ย เวลาหน้าฝนนะกบมันจะ น้ำมันจะขังอ่ะ กบมันก็เข้ามาไข่ กบตัวใหญ่ๆอ่ะตัวใหญ่ตัวเบ้อเร่อเลย อึ่งอ่างนี่เต็มเลย เข้ามาไข่ ไอ้นี่เหล็กเหลือ เนี่ยเคลียร์ก่อเอง <laughs> ตรงนู้นทำเป็นท่อน้ำทิ้ง ท่อสองนิ้วครึ่ง ท่อสองนิ้วสองนิ้ว ไม่ใช่สองนิ้วครึ่ง ต่อก๊อก เนี่ยเคลียร์ก่อเองแหละ <laughs> เลี้ยงปลาแรดปลานิล แล้วก็หอยอะไรนะ หอยโขหอยโข่ง เต็มอ่างเนี่ย นี่มะขาม